สวัสดีค่ะ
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 ด้านซ้ายด้านขวา โอ้โห นี่ทีมนี้เราจะคุ้นหน้าคุ้นตากันนะคะ ที่วัดพุทธวิหารเนาะ
ใช่ค่ะ
เป็นจิตอาสา
ใช่
แต่ทีนี้ว่าช่วงหลังๆเนี่ยชักเดินสาย ไม่เดินเช้านะ เดินสาย
เดินสายใช่
โอเค อย่างเช่นที่ว่าวัดที่เยอรมันเนาะ
ใช่
ชื่อวัดอะไรนะคะ
เออชื่อวัดอะไรนะ
อมฤต
เอม
อมฤตอมฤตของท่านอนุสาสน์
ริตค่ะ
อ๋อไม่
อ๋อของท่านอนุศักดิ์เหรอ
เอมริต
ได้ไปใช่ไหมคะ
อันนี้เป็น
ไป
ไป
ผู้ดูแล
อ่า
เป็นแม่งาน
เลยค่ะ
ที่เมืองอิมิริตชื่อวัดอะไรคะ
เอมริต เอมริต
วัดไทยอมฤตค่ะ
ใช่
อ๋อ ชื่อนั้นเลย
ชื่อนั้นเลยอ่ะ
ของท่านพระมหา
ค่ะ
ท่าน
อนุ
อนุสาสน์
อนุศักดิ์
ค่ะ
แล้วก็มีของท่านหลวงอาสำรองใช่ไหม
ใช่ใช่
อันนี้ก็กลุ่มนี้ก็ช่วยอย่างแข็งขันเลย
ช่วยอยู่ค่ะใช
ค่ะ
่
แล้ววันนี้ที่มาช่วย ข้อมูลมาทำอะไร ใครจะเป็นคน สื่อคะ
หัวหน้านี่
หัวหน้า
หัวหน้าทีมเอ๊ะ
หัวหน้าทีม
ใครนะ หัวหน้าทีม หัวหน้าทีม
หาไม่เจอ
ขอเชิญคุณพี่ประยูนผล
หาไม่เจอ
โอเคค่ะ
เจริญค่ะ
ใช
ว่า
่
มาช่วยทำอะไรที่งานฝังลูกนิมิต
ทางทีมของเรานะคะ ทีมจิตอาสาของวัฒนธรรมไทยของเนเธอร์แลนด์ เราก็ได้มอบได้รับมอบจากกรรมการทางวัดให้เรามาช่วยดูแล ลูกนิมิตแต่ละลูกนะคะ เพราะเราจะต้องมาช่วยดูแลแล้วก็ชี้แนะนำคนที่มาตัดลูกนิมิตว่าต้องทำอย่างไร และวันนี้เราก็ได้มาช่วยในการที่จะ แนะนำญาติธรรมทุกท่านที่มาร่วมงานให้ มีการบูชาผ้าไตรและจะต้องทำอย่างไร เราก็ต้องแนะนำญาติธรรมทุกท่านที่มาช่วยบุญในวันนี้ เราก็ได้รับหน้าที่นั้น ทุกคนก็ได้มาร่วมด้วยช่วยกันค่ะวันนี้
ค่ะ อันนี้ครบทีมหรือว่าเกินทีมคะ
อันนี้ พูดถึงว่าตอนนี้ขาด2
ยังขาดอีกสองคน
ขาด
เห
คน
ขาดสองคน
สองคน
รอ
อยู่ที่
จ้า
ฝ่ายเครื่องดื่มนะคะ
อ๋อฝ่าย
ค่ะ
ฝ่ายเครื่องดื่มของพี่อุทัยกับ
เครื่องดื่ม
พี่สุ
พี่สุค่ะ
ค่ะ
เออ
ค่ะ แล้วไม่ทราบว่าคิดยังไงว่าในการที่ว่าไปช่วยวัดโน้นวัดนี้อะไรยังไง มีความรู้สึกความตั้งใจหรือแนวคิดยังไงป้าแมวไหม
พูดยังไงดีล่ะ
ค่ะ
เราก็มีความรู้สึกว่าเราได้รับบุญอิ่ม
เออ
ค่ะ
บุญ
ใช่อิ่มบุญ
ค่ะ
เราได้รับบุญ เราก็ทำแล้วเรามีความสุขค่ะ
ได้รับบุญอิ่มบุญ
จะไกลเท่าไรก็ไม่หวั่นเลย
จะไกลเท่าไหร่ก็ไม่
ใช่เต็ม
ก็ไม่หวั่น
คิดว่าไกล
ที่เต็มที่
ก็ไปได้
ว่าก็แล้ว
เออไปได้แหละ
ใจเราบุญเราไปแล้วล่ะเรา
ค่ะ
ใช่เหนื่อยไม่ว่าขอให้ได้บุญ
ก็ได้รับบุญเหนื่อยไหมว่า ขอได้บุญ
ค่ะ
ขอให้ได้มาช่วย
เนาะไปทุกที่เลย
ใช่ไปทุกที่ไปทุกที่
เพราะฉะนั้นวัดไหน
ถึงไหนถึงกันเลยทีมนี้ไม่ต้องกลัว
หลังจากวันนี้อาจจะมีวัดที่เยอรมันอีกที่ว่าเขามีหลายสาขามากเลยนะ
เอาเหรอ
ว่าอาจจะมาขอให้ช่วยไปเป็นจิตอาสาที่นั่นก็ได้
อ๋อ
ก็พร้อมไหมคะ
โอ พร้อม
พร้อม
พร้อมค่
ค่ะพร้อม
ค่ะ
ะ
พูดแล้วนะคะ
<laughs>
พร้อมค่ะ
ทีนี้
จ้ะ
จากที่สังเกตเห็นว่าลูกนิมิตมีกี่ลูก คุณอารีช่วยพูดสิคะ
มีกี่ลูก
อ๋อลูกนิมิตเหรอคะมี9ลูกค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ลูกเอกอยู่ในโบสถ์
ค่ะ
ค่ะแล้วต่อมาหน้าโบสถ์ก็คือลูกที่หนึ่งนะคะ
ค่ะ
แล้วต่อมาก็ลูกที่สอง
ค่ะ
ลูกที่สาม
ข้างๆวัดตรงโน้น
ค่ะอยู่ข้างๆวัด
ค่ะ
ที่สี่ก็อยู่ข้างหลังแล้วก็ที่ห้าก็อยู่ข้างหลังวัด
จ้ะ
ข้างหลัง
ข้างๆ
ค่ะทางโน้นไปอีกแล้วก็ที่หกก็อยู่ตรงมุมทางโน้นแล้วก็ที่เจ็ดก็อยู่อีกข้างหนึ่ง
อืม
ค่ะพอที่แปดก็อยู่ตรงมุม โบสถ์
โอ้ยสวยงามมากเลยเนาะเรื่อง
ค่ะ
งามสวยงาม
ที่ว่ารอบวัด
ค่ะ
ใช่
จริงๆ
อยู่
รอบ
เลย
รอบค่ะ
วัดเลยค่ะ
ค่ะแล้วก็วิธีการตัดก็เห็นเขาบอกว่าได้ให้ข้อมูลแล้วใช่ไหมคะว่าต้องตัดตรงไหนอะไรยังไง ใช่ไหมคะต้องตัดตรงนี้เส้นเดียวและเส้นอื่นไม่ต้องใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ คืออันนี้จะเป็นพระคุณเจ้าเป็นคนตัด พระคุณเจ้าคือหลวงพ่อสมภารนี่เป็นคนตัดแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นตามชื่อสมมุติว่านาง
ค่ะ ค่ะ
ทิตยากรเนี่ยจะมา10 คนเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะให้เขายืนแล้วต่อสายสิญจน์ไปนู่น
10 คน
คน ถ้า10 คนแล้วคนที่ตัดก็คือตั้ดตามนี้แล้วก็ตัดตามชื่อเขาก็จะยืนต่อสายสิญจน์ไปนู่น
โอ โหอย่างนี้คนเยอะมากเลย
ตาม คนเยอะ
เยอะ
หนึ่ง
ใช่
เยอะ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ด14อ่ะคิดว่า140คน
ค่ะ
ใช่
แต่บาง
โอ้
แต่
ถ้ากลุ่มไหนมาห้าคนก็คือก็ห้า
โห
5 คนก็
ห้าท่าน
อ๋อ
ต่อสายสิญจน์เป็น
ค่ะ
ต่อ
5
จะ
ต่อสาย
กันไป
เท่าไหร่ก็ได้
คนจ้ะ
ใช่เท่าไหร่
ค่ะ
โอ
ก็ได้
แต่เราในนามของจิตอาสาเนี่ยเราจะต้องมายืนแล้วก็ต้องแนะนำเจ้าภาพแต่ละ
้ ว่าตัด
คนว่าต้องทำอย่างนี้อย่างนี้และ
อืม
ในขณะที่ตัดเนี้ย
แน่นมาก
เขาไม่ให้เอาอันนี้ไปนะเขาให้พวกเราเจ้าหน้าที่เนี่ยเอานำเข้าไปในโบสถ์ทำพิธีก่อน
ทำพิธี
ค่ะ
อืม
แต่ไม่ตัดแล้วก็แย่งกันไปนี่ไม่ได้
ไม่ได้
ค่ะ
เราพวกเราเจ้าหน้าที่เรา
เหรียญก็ไม่ได้ใช่ไหมแ
ใช่
ไม่ได้
ก็ไม่ได้ค่ะ
ละลูกนิมิตก็ไม่ได้ใหญ่เลย
ไม่ได้ค่ะ
ก็คิดว่าให้
ค่ะ
ยกไม่ไหวมันหนัก
พี่ แมวแบกไปได้ไหม
โอ้ได้ได้โอ้
ลูกนิมิตก็ต้องลงตกลงหลุมแล้วค่ะ
ตกลงหลุม
เออ
แต่ไว้นี่พวกเราเจ้าหน้าที่จิตอาสาต้องดูแลต้อง
ใช่
ค่ะ
ถือไปเข้าไปในโบสถ์แล้วก็อย่างเช่นเนี่ยกลุ่มลูกที่สองเนี่ยเขาก็จะรอพวกเรา
ใช่ ใช่
ก็จะเอาไปให้เขาในโบสถ์อะไรเงี้ย
ค่ะ
อ๋อเรียกว่าต้องใช้เวลานะลูกลูกหนึ่งไม่พร้อมกันใช่ไหมคะ
จ้ะ ใช่ ก็
ทีละลูกทีละลูกหรือว่าทีเดียวยืน
คืออย่างเช่
เรียงแถวเลย
นหลวงพ่อสำเภาเนี่ยต้องมายืนอยู่ตรงนี้แหละคือโยมอยู่ฝั่งนึงพระอยู่ฝั่งนึงแล้วพอเขาประกาศแล้วก็หลวงพ่อสำเภานี่จะต้องตัดอันนี้ก่อน
ค่ะ ไอ้ทุก
แล้วหลังจากนั้นก็เราก็จะมาตัดทีละเส้นทีละเส้นทีละเส้นเส้นนี้
ค่ะ
ค่ะแต่ว่าเก้าลูกพร้อมกันเลย
ใช่
พร้อมกันเลย
พร้อมกัน
ไม่ใช่ว่าตรงนี้เสร็จแล้วไปนู้นไปสวดไปอะไรยังไงแล้วก็ลูกบริวารใช่ไหมที่เขาเรียกบริวาร
ใช่ลูกบริวารเนี่ย
บริวารใช่ค่ะลูกบริวาร
ค่ะ
ก็จะ
ก็ตัดพร้อมกัน
ตัดพร้อมกัน
อันนี้ตัดพร้อมกัน
ตัดพร้อมกัน
ค่ะตัดพร้อมกันใช่ใช่
อันนั้นเจ้าภาพ มีเพื่อนมีอะไรยังไงก็ยืนต่อ
ใครเป็นเจ้าภาพมีเพื่อนก็จะ
ค่ะอ่ะเก้าลูกแล้วก็ลูกบริวารกี่ลูกคะ
เขา ต้องให้สัญญาณ
กี่ลูกคะทราบไหม
มีกี่ลูกอ่ะ 59 ลูกทั้งหมดนะ
59
ถ้างั้นบริวาร 50อ่ะใช่ไหม
59 ลูกค่ะ
ค่ะก็ประมาณนั้น
ประมาณ
ถ้าเผื่อ
อ๋อ
ประมาณนั้นจ้ะ
59
อยากทราบแน่ๆก็ต้องมาพรุ่งนี้
ใช่
ใช่ค่ะ
จ้าจ้า
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
มานับด้วยตัวเอง
ใช่ค่ะ
จ้า
เนาะถ้านับผิดก็ต้องเริ่มใหม่
มารับด้วยตัวเอง
ไม่เราลงไปดูลูกสุดท้ายเลยก็ได้ค่ะว่าเลขที่เท่าไหร่ไม่ต้องมานับต้นหนึ่ง
เยอะมากเลยนะความจริงพวกเราโชคดีนะอยู่ต่างแดนเนี่ยแต่เราได้มาวัดได้มาเห็นพิธีสำคัญสำคัญเนี่ยมากกว่าอยู่เมืองไทยนะ
ใช่
ค่ะอันนี้
ใช
ใช่ไหม่
ถูกต้อง
ถูกต้อง
ที่วัด
ค่ะอันนี้ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องถูกต้องเนี่ยหา
อ๋อ
ค่ะ
ยากนะ
น่าจะ 59
ค่ะ ค่ะ
เราก็ไปเพิ่ม
ได้แล้ว59ลูกค่ะ
ใช่
อันนี้
จ้า
59
การฝังลูกนิมิตเป็นวัดที่3เลยใช่ปะ
ใช่
ค่ะ
ใช่วัดที่
ค่ะ
ใช่
3 แล้ว
ที่หนึ่งคือ
ของยุโรปที่เบอร์ลิน
อัมสเตอร์เบอร์ลินก่อนใช่ไหม
เบอร์ลินค่ะเบอร์ลิน
เบอร์ลินค่ะ
เบอร์ลิน
ก่อนแล้ว
วัดพุทธวิหาร
ค่ะแล้วก็ที่นี่ก็มาที่
พระ พุทธวิหารเบอร์ลินของเจ้าคุณพ
ค่ะ
ค่ะ
ยอม
ใช่
แล้วก็วัดที่2ของวัดอัมสเตอร์
วัดอัมสเตอร์ดั
อัมสเตอร์ดัม
ดัม
ม
ก็วัดพุทธวิหารเหมือนกันแต่ของอัมสเตอร์ดัม
ใช่
ค่ะ
และที่
ใช่
อัมสเตอร์ดัม
สามคือที่นี่
ที่อัมสเตอร์ดัม
ที่นี่
ที่นี่
นี่คือประสบการณ์
ค่ะ
ที่สาม
ของ
อุ้ยฟินแลนด์ด้วยค่ะ
ค่ะที่สามค่ะ
วัด
ตอนที่เราไปกันไง
ก็หลายปี
อ๋อ
ค่ะ
ก่อนมันมี
ตอน
ที่
นี้
อาที่สี่ที่
ฟินแลนด์ไง
ใช่เมื่อหลาย
สี่
ที่เราไปกันน่ะ
ปีก่อนมันมีที่วัดธรรมกายเบลเยียมด้วยนะคะ
จ้า
อาที่ห้
อ๋อ
ที่
าโอ
อ
ที่ห้า
้ ย
๋อ
ใช่
สาธุ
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 ค่ะ
สาธุ
ค่ะ
ส่วนรีก็ได้สามวัดแล้วนะคะที
จ้ะ
ค่ะ
่
ของฮอลแลนด์เรานี่ก็มีสองแล้วเนาะ
โอ้ยเนี่ยซิขนลุกเลยนะ
อืมค่ะค่ะ
ของฮอลแลนด์ได้สองละ
เนี่ย
จ้ะ
ไม่ได้หนาวนะแต่มีความรู้สึกว่าโอ้โหแบบ
ขนลุก
ค่ะ
เราได้ก็โชคดีเหมือนกันในลักษณะนั้นที่ได้
ค่ะ
ใช่
ใกล้ชิดกับพุทธศาสนา
ใช่
แล้วเนี่ยเดี๋ยว
ใช่
ได้มีโอกาสมาช่วยงาน
ซิได้รับ
ค่ะ
ใช่
ใช้ช่วย
ได้มาช่วย
รับใช้พระเจ้า
งาน
งาน
ใช่
ดีมากเลย
ได้รับใช้พระพุทธศาสนา
จ้ะ
ค่ะความจริงทีมงานที่นี่เขาก็เข้มแข็งแข็งแรงแข็งแกร่งมาก
ค่ะ
อยู่แล้วแต่ว่าถ้ามาช่วยกันอย่างเงี้ยพลังมันมีดี
ใช่ใช่
ใช่พลัง
นะ
ใช่
ใช่
ก็
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
เพิ่มไปอีกอ่ะ
ใช่ดีมากเลย
เพิ่ม ใช่
ทีนี้ ตรงนี้ถามคนนี้มั่งก็ดีกว่าโอเคขยับขยับค่ะขยับขยับ ทราบไหมว่าลูกนิมิตเนี่ยฝังลงไปจริงๆหรือเปล่า
ฝังค่ะ
ฝังจริงๆเลย
ฝังจริงๆ
แต่เห็นลูกบริวารนี่เป็นรางแสดงว่าไม่ใช่ไหม
ลูกเล็กนี่ไม่ได้ฝังค่ะ
เฉพาะลูกใหญ่ๆเลย
เฉพาะลูกใหญ่ๆลูกอีกลูกเก้าลูกใหญ่ๆนี่ฝัง
อ๋อค่ะ โอ้ยดีเลยเนี่ยดูสิเป็นข้อมูลคร่าวๆเนาะต้องขอขอบคุณมากเลย
ข้อมูลคร่าวๆ
ใช่
ก็เดี๋ยวก็กลับบ้านกันแล้วก็ไปพักผ่อน
ไปพักผ่อนที่
ใช่
ทางวัดจัดให้นะคะ
ค่ะแล้วพรุ่งนี้ก็มาอีกตอนเช
พรุ่ง
พรุ่ง
นี้
้า
นี้ก็มาอีก
ก็มา
ทำหน้าที่เดิมแล้วพรุ่งนี้
ทำหน้าที่เดิมค่ะ
อาจจะเหนื่อยกว่าวันนี้ใช่ไหมวันนี้เซิร์ฟเซิร์ฟ
แต่ถึงจะเหนื่อยอย่างไร
วันนี้ออเดอร์ค่ะ
ค่ะ
ก็ไม่เป็นไรเรามีบุญค่ะ
ออเดิร์ฟออเดิร์ฟ
นี่โอเคค่ะขอบพระคุณมากเลยสาธุ
ค่ะสา ธุค่ะ
สาธุค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สาธุค่ะ
ค่ะ